ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สติสัมโพชฌงค์ที่ยังไม่เกิด ย่อมเกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมถึงความเจริญไพบูลย์ เพราะกระทำมนสิการมาก ถึงธรรมะอันเป็นที่ตั้งแห่งสติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ที่ยังไม่เกิด ย่อมเกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้วย่อมถึงความเจริญไพบูลย์ เพราะกระทำมนสิการมาก ถึงธรรมะอันเป็นที่ตั้งแห่งธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ที่ยังไม่เกิด ย่อมเกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้วย่อมถึงความเจริญไพบูลย์ เพราะกระทำมนสิการมาก ถึงธรรมะอันเป็นที่ตั้งแห่งวิริยะสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ที่ยังไม่เกิด ย่อมเกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้วย่อมถึงความเจริญไพบูลย์ เพราะกระทำมนสิการมาก ถึงธรรมะอันเป็นที่ตั้งแห่งปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ที่ยังไม่เกิด ย่อมเกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้วย่อมถึงความเจริญไพบูลย์ เพราะกระทำมนสิการมาก ถึงธรรมะ อันเป็นที่ตั้งแห่งปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ที่ยังไม่เกิด ย่อมเกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมถึงความเจริญไพบูลย์ เพราะกระทำมนสิการมาก ถึงธรรมะอันเป็นที่ตั้งแห่งสมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้วย่อมถึงความเจริญไพบูลย์ เพราะกระทำมนสิการมาก ถึงธรรมะอันเป็นที่ตั้งแห่งอุเบกขาสัมโพชฌงค์